สามสั้น หมักแล้วครับหมักสำเร็จแล้ว หมักเองเหรอ
หมักเอง
หมักเอง
อารมณ์ลงมาซีเปิดไปนั่งติ๊กต็อก
น้ำจิ้ม ซีฟู้ด
<laughs> เทไม่ออก
ไก่สีหมูไก่ไม่บิ ไล
ไล
ช่วงไก่เด้
ตรงกลางเลยเหรอ
อืม
เปิดฝาเลย
เปิดฝาออกไม่ได้
แกะออกเลย
ครับ
แกะไม่ออก
กระทะเล็กก็นะ
ไม่นั่นช่วงกลางมันมีให้ปาด
อืม
เข้าแต่ผักก็นี่แหละครับเข้า
ปาดช่วงกลาง
อะไรนะ
แต่ผักก็
แม่
เปิดแล้ว <laughs> เต็มแล้ว
ปิดเลยพัดลม
ใครนี่ใคร ป้า
นานกินทีครับ
นั่นใคร แม่
มีผักนะครับวุ้นเส้นนี่ผัก
นู่นใคร
มีเห็ดเข็มด้วยนะ
นู่นใคร
เขาเรียกเห็ดเข็มบ่เห็ดหอม
นู่นใคร
เข็ม
นั่นไหนตา เออเก่งจัง
อยากจับจับก็แบบนี้ครับเนี่ยเป็นจวด
แม่ แม่ นี่ ไหนตา
จะถ่าย ถ่ายโดนป้ายอันนั้นโอ้
ไหนตา ไหนตา
ถ่ายโดนป้าย
ดูตาดิ
แอลกอฮอล์
เห็นตาไหม โอ้ยเนี่ย ระวัง มันจะกระโดดไปใส่นู่น
ถ้วยนู้นให้อายุเหรอ
นี่ถ้วยนี้
หนูอ่ะ ไอบีก็เบียร์เลย
เดี๋ยวจะถ่ายเป็นสองตอนสอง
ฮะกับเยอะ
เออ
คลิปครับ
โตยบืน
เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปครับ
ไป ไป
เอาแค่แปดนาทีพอ
อืมมันเป็นวัน
ตอนปิ้งย่าง
ไอ้นี่ไง
โอ้
นะครับ นนพระเอกของเรานู่นอยู่นู่น
ทำไม
สวัสดีสวัสดีครับ
รถ
เอฟซีทุกคนครับ
รถจากไหนทำไมไม่รถไหน
ไม่แช็คไว้ไอ้นั่นแหละ
ดองไง
สวัสดีครับ เอฟ ซีทุกคน
รถจากที่จากทาง
เออซอยกับเทิร์นอ่ะ
โอ
มากินกับห้ลานวายุเด้
โยยซอย
อ
เขาเนี่ย
แล้ว
พี่โยนอะซอยแล้วแต่ผมซอยเกินอ่ะบน
มุด
มากินกับหลานวายุเด้อครับ
ทำไม่เข้าเลย
ยุ
มุด
ไหนแคบๆยังไงฮะ
โอ้เจ้า พระแน่ ทำไม่ท่อเถาะสุด ก่อนปู พุทธไว้ไว้นุ
มุมนี้ดีเนาะ
เวทบุญเวทเมืองเนี่ย
หันหน้านี่นี่ ไหนไหนวายุด้วย
เราที่ชอบบอก
โย
โอ้
แซ่บแซ่บ
มาได้กลับ
แซ่บก่อน
กลับบ้าน
เร็วๆแซ่บแซ่บให้ลุงโยก่อน
แคบอืม
เราเจ้าอ่อนหวยอ่อนจ้าเทินเฮ้ยอันนี้มันนั่ง
ใช่มันไหมเนี่ย
สุทธิมนต์
มันจะไอ้นั่นเหรอ
ตัวอังกฤษ
พัดลมเบอร์
กลัวมันไม่ได้นั่นน่ะดิกลัวมัน
เอามากี่ขวดเนี่ยฮะ
ไม่ได้เปิด
ไม่มีเน็ต
ฮะ
ไม่ใช่ว่าไม่มีเน็ตหรอกเข้าเฟซ
นัด มากี่ขวด
เข้าเฟซมันหรือเปล่า
มันเข้าไม่ได้
ฮะ เอามากี่ขวด
โทรไม่ได้
มันจะพอไหมเนี่ย
ฮะ
ทำไมมัน มิกู มิตี
มันเอาบีใต้
ไม่ใช่
อืม
ตัวว่าตัวลานคุย
มิตี ติ
ว่าไงลูก
ในร้านจง
ครับ
ที่ตัวหลอนไทยตัว
กินเนาะ จะกิน
ร้านจง
บีบุญจี้บีบุญจี้
ในเบอร์เบอร์ โอ้
ปิดพื้นที่
บ้านมีตัวดี
เดี๋ยว
ตู้จี
นะ
ซอยเร็วก็เร็วอะถ้าบอกดิงกิโตละ
เออเนี่ย มันลงนี้
เออเอาเอาน้ำลงเลย
นี่จะถ่ายตอนย่างแค่แปดนาทีพอครับ
เออเรียนเริ่มใน
เราจะหันเจ้า
นี่จะถ่ายตอนกิน
ตอนต่อ
น้อย
อีกตอนต่อไปครับ
ยายยายอืมครับถือ
ครับ
รถหน้าเน่าเฮ้ย
ถูกครับ
เบือนอ่อน
ทำสวยๆทำ
ย่าง
เรียนเนี่ย
สวยๆอย่างนี้
แซ่บนานๆกินที
แล้วแบบ
ครับไม่ต้องเอาขึ้นหัวถูกครับแค่
ครับ โอ้ยแม่ไม่ได้
เอ
นั้นพอ
กินมากินด้วยเนาะคิดถึงแม่ครับ
เซนกินนั่นเอ๊ะ โอ้ วันนับเลยบืน
ตอนนี้ก็แม่มันจะ
มันอ่อนน้ำเจ้าดึงบืนเนี่ย เธอลบนมลบนอจอดบัวประบัวเยง
เดินไม่ได้
มันกินแล้วแบบนี้
อืม หมดลัง ท้อง หมดเลยนุเอ
ตาไม่กิน
หมดตำในครัวเปียกหมดตา
ตาไม่กินตาจะกินเบียร์เราเราก็
ซอยเร็วก็เร็วอะ
ซื้อก็ซื้อ
ตัวหาจิบเลยเจ้ามอง
ยอมอ่ะ
บิดเลยเหรอวะจีเยียบิเปิด
อืม
เนาะเดี๋ยวนี้ไปจาดูจามา
ไอ้โตเจียวจาวะ
เป็น
เป๊ปซี่หนู
อืมแบบ หมดเบียร์แล้วเบียร์
เบียร์เป๊ปซี่
หลานวายุ หกหก หกหก นี่อะไร
นุบิขึ้นงวยอ่ะ
โอ้น้ำซุปก็มีเนาะ
ยกเลยโอ้ โหเบียร์
เอา
น้ำซุปก็มีครับ
พอแล้วลูกพอแล้ววางไว้ก่อน
เอ๋ไอจีกามันตุกนะ
นี่มานั่งนี่ มานั่งนี่ มานั่งนี่ นั่งเลยเปิดพัดลมให้ด้วย เปิดพัดลมสิ มันกระจายมันหมุนได้ไหม มันสายหมุนได้ปะ เอาไกลๆมือ
เอ๊ะลองกินกันนะ
โทรศัพท์เครื่องนี้ถ่ายคลิปยาวไม่ได้ครับ
เอาของไป
อ๋ออันนี้เซอร์เลยดิ
ความจำเต็ม โอ้เอาเต็มที่นะครับจับจับเลย
ของไปนะ
ไหนลองชิมชิมดูสักไม้ดูดิคนละคนละคำ ปิดท้ายปิดคลิป <laughs>
โอ้ย
นี่ครับเจ้าของช่องมาแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีก่อนดิ
สวัสดีค่ะ
นัดอีสาน เซราะกราว
โอ้โห ร้อนนะ
ครับ ยังไม่ได้ ทำการยืนยันเลยครับเนี่ย
เอาได้
เออ ลวกปากแน่เลย
เป่าด้วย โอ้แซ่บบอแซ่บบอแซ่บแซ่บครับพี่
เปิดอะไรให้
แซ่บค่ะแซ่บ
น้อง
อร่อยอร่อย
ไหนวายุล่ะ อีหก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 
ของเมา
เอ้ย คลิปละเลย
โนไปจาโมยุ่งเหรอ
จ้าเออนะจ้าลอยนะเคยจานยงบอก
อย่างโอ้ย
ฮะ
มันถึงเคยจานยงบ่เยอะ
ถ้าพี่น้องเอฟ
เอาเอาไม่ยง
ซีชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
นี่ไปโดนเยอะแล้ว
เตอมออนอมวีโตนะ
ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ
อีเกียจ้าเลย
เดี๋ยวจะ ลงคลิปนี้ไปก่อนครับ คลิปติดตามคลิปตอนต่อไปครับ
โทรไปไอ้บิตา
เดี๋ยวจะทำการย่างแล้วก็เอามาชิมกินครับ
เนี่ย จอเตอร์ไง
สวัสดีครับ
เนี่ยก็สิบบาท
นี่ครับ นี่ครับ
อ่าเอา
แซ่บแซ่บครับพี่น้อง
เดี๋ยว คนละหกสิบ
นี่ครับ
เรียน